สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับช่อง tong-longdo อีกแล้วนะคะ ตองจะมารีวิวการสัมภาษณ์วีซ่าฉบับเด็กปี 3 ค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของตองก็คือตองวีซ่า approve นั่นเองค่ะ เออไหนๆก็ผ่านวีซ่าแล้วก็เลยจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ที่เราเจอนะคะ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่การเดินทางไปสถานทูต เอกสารที่เตรียมไป สิ่งที่ต้องเจออย่างแรกเวลาไปถึงทางสถานทูตนะคะ จนกระทั่งเราเข้าห้องไปเจอท่านทูตนั่นเองค่ะ ซึ่งวันที่ตองได้คิวอ่ะก็คือวันที่ 25 เมษายนนะคะ เวลา 7 โมงเช้า ซึ่งมันแบบค่อนข้างเช้ามากอะค่ะทุกคน แล้วก็สถานทูตอะตั้งอยู่ที่แถวๆปทุมวันใช่ไหมคะ เดินทางมาด้วย BTS นะคะ แล้วก็มาลงที่สถานีเพลินจิตค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะมาเนี่ย มันจะมีวินมอเตอร์ไซค์ที่จะขับมาที่สถานทูต ซึ่งราคาประมาณ 20-30 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปในส่วนเอกสารที่ตองเตรียม มันจะมีเป็น 2 ส่วนหลักๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีส่วนที่ทางเอเจนซี่เราเตรียมให้กับส่วนที่เราควรจะเตรียมมาเองด้วยเผื่อท่านทูตขอเราไปใช้ใช่ไหมคะ ในส่วนที่เอเจนซี่จะเตรียมให้หลักๆนะคะ ก็จะมีใบ DS 160 DS 2019 Visa Appointment ก็คือใบที่confirm การนัดวันเวลาของเราค่ะ แล้วก็จะมีพวก Service Fee ใบเสร็จที่เราชำระค่าวีซ่านะคะ แล้วก็ทางบางเอเจนซี่อาจจะมีใบ EV ค่ะ ใบ EV ที่ตองรู้จักก็จะเป็นอารมณ์แบบใบรับรองงานที่ทางนายจ้างได้มีการเซ็นกำกับไว้ค่ะว่ามีวันที่เริ่ม มีสถานที่การทำงานจริงนะ มีรายละเอียดบ้านพัก เวลาที่เราจะไปที่ US นะคะ แล้วก็ส่วนที่เตรียมมาเองนะคะ ตองก็ได้มีการนำทรานสคริปต์ใบรับรองสถานภาพนักศึกษา ซึ่งได้มีการขออัปเดตเป็นเวลาปัจจุบันนะคะ ก่อนไปสถานทูตสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ ให้เป็นเวลาที่อัปเดตล่าสุด แล้วก็ได้มีการเตรียมพวกสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็เตรียมสำเนาพาสปอร์ตไว้ค่ะ ซึ่งก็เตรียมไปนะคะ อ๋อ แล้วก็เราก็ต้องเอาเล่มพาสปอร์ตตัวจริงไปค่ะทุกคน เราก็มีการเตรียมรูป2คูณ2นิ้วที่เราใช้ในการสมัคร DS 160 ไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้ปกครอง ตองได้เตรียม statement ผู้ปกครองไป อาจจะไปบอกทางธนาคารว่าขอ bank guarantee ขอ bank certificate หน่อยค่ะ เอาไปใช้ในการสมัครวีซ่านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบพ่อแม่ทำธุรกิจแบบตอง หรือว่าพ่อแม่ทำงานราชการ ตองก็ได้แบบขอใบประกอบอาชีพอะค่ะ ใบประกอบทางธุรกิจแบบรองรับว่าเออพ่อแม่เราทำงานนี่นี่จริง ๆ นะ เราไม่ได้โกหก แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยู่ปี 4 ใช่ไหมคะ ตองก็แนะนำว่าให้นำ job offer มาด้วยค่ะ ก็คือใบรับรองยืนยันการทำงาน ส่วนตองอะเตรียม recommendation letter จากทางอาจารย์ไป แล้วก็จากทาง บริษัทที่ตองทำโปรเจกต์ด้วยใช่ไหมคะ ตองก็เอามาด้วยก็คือเตรียมไว้ก่อนให้สบายใจแบบให้เรามีข้อมูลพร้อมอะค่ะ แล้วก็ถ้าแบบเพื่อนๆมีรายละเอียดที่เราทำเกี่ยวกับงานนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจครอบครัวหรือว่า โปรเจกต์ก็สามารถปริ้นรูปมาได้นะคะ เราสามารถที่จะยื่นให้ท่านทูตได้ค่ะ ถึงถ้าในเวลาฉุกเฉินจริงๆ เราอาจจะได้ใช้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะทุกคนเรามาถึงจุดที่สำคัญกันแล้วนะคะ ก็คือตองอ่ะจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่การเข้าไปที่ ตั้งแต่หน้ากงสุลจนออกมาจากห้องเลยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสิ่งที่ตองเจอ ซึ่งพอ 7 โมงเช้าใช่ไหมคะ ตองอ่ะไปก่อนเวลา ซึ่งทางเอเจนต์อ่ะนัดตองประมาณ 6 โมงเพื่อแบบไปรับเอกสารไปเตรียมตัวอะไรแบบนี้ แล้วพอประมาณ 6:45 นะคะ เราก็จะไปที่หน้าสถานทูตค่ะ ซึ่งชุดที่ตองใส่ไปนะคะ ก็คือเป็นชุดนักศึกษาของมอปกติเลย ทุกคนสามารถแบบแต่งตัวในลุคที่ตัวเองมั่นใจได้นะคะ แล้วรู้สึกว่าการมีสีผมก็ไม่ใช่เป็นปัญหาในการที่จะเข้าไปสัมภาษณ์เลย แล้วพอเราไปถึงหน้าสถานทูตปุ๊บ ซึ่งเราควรมาก่อนอย่างน้อยประมาณ 15-30 นาทีนะคะ พอเราเข้าไปตอนแรกอะเราจะเจอเป็นการต่อคิวรอเพื่อจะตรวจเอกสารจากเจ้าหน้าที่คนไทยก่อนเลยค่ะ ซึ่งพอเราเข้าไปใช่ไหมคะ เราจะมีการต่อคิวรอก็จะมีคนอื่นๆอีกเยอะมากที่เขาจะมาทำวีซ่าด้วยเหมือนกัน เราก็จะไปรอ ต่อแถวคิวปุ๊บ พอเข้าคิวไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจพาสปอร์ตกับใบ appointment confirmation ค่ะ แล้วเราก็ให้เขาดูใช่ไหมคะ แล้วก็มีพร้อมรูป แล้วเขาก็จะแบบเปิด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 แล้วก็รีบดูแล้ว ซึ่งเขาเจ้าหน้าที่เขาทำไวมากค่ะ แล้วก็ตอนอยู่หน้ากงสุลอะ เขาอะจะมีแผ่นแปะเหมือนจะเป็นเลขที่อยู่ไปรษณีย์ของเราอะค่ะ เหมือนเขามีข้อมูลเราเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเราผ่านวีซ่านะ <laughs> เขาจะจัดส่งมาที่ไหน ซึ่งแบบเขาก็จะแปะที่อยู่ตามซองนะคะ เพื่อจะส่งไปรษณีย์มาปุ๊บ แล้วเขาก็แปะเลย แล้วก็ตองแนะนำนะคะว่าให้ทุกคนอะจดเลข track พัสดุไว้ก่อนเลย แบบรีบๆจดใส่เอกสารนะคะ เพื่อ พอถึงจริงๆเราจะได้แบบไม่ลืมนะจุดนี้จุดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ให้ทุกคนจดเลข track พัสดุไปก่อนนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราไม่เอาเข้าไปนะคะ ก็คือเราอะไม่เอาโทรศัพท์ไป ก็คือเราได้ฝากของพวก อุปกรณ์สื่อสารทุกๆอย่างไว้กับทางเอเจนซี่นะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญกระเป๋าตังอะไรเอ่ย ก็คือแนะนำว่าถ้าทุกคนไปอ่ะควรจะมีคนที่รู้จักไปด้วย แล้วก็ถ้ามีเอเจนซี่มาจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของนะคะ แล้วตองอ่ะก็ใส่เป็นพวก นาฬิกาเข็มปกติไปค่ะ ไม่ได้ใส่พวกสมาร์ทวอทช์ไป แต่ว่าตองก็เห็นมีบางคนสามารถพกกระเป๋าใบน้อยๆได้เข้าไปได้นะคะ แต่ว่า ก็แล้วแต่ไปว่าจะอะไรไปบ้างแต่หลักๆเลยก็คือตองพกแค่เอกสารที่สำคัญไปค่ะ เอกสารที่เราจะใช้ในการสัมภาษณ์ไปเข้าไปนะคะ แล้วพอเราผ่านจากเจ้าหน้าที่คนไทยที่เช็คพาสปอร์ตกับใบนัดแล้วใช่ไหมคะปุ๊บพอเราเข้าไปเราจะเจอคล้ายๆอารมณ์เหมือนเวลาเราขึ้นเครื่องอะค่ะเราจะมีเครื่องตรวจคนก่อนเข้า gate ใช่ไหมคะมันจะเป็นเครื่องนั้นเลยค่ะก็คือตรวจอาวุธเราต้องมีการใส่ของแยกเข้าไปในตะกร้านะคะเพื่อเช็คว่าเรามีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราเข้าไปก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็แบบ nice มากเลยค่ะเขาก็มีการอวยพรให้ด้วยนะคะว่าโชคดีนะคะหนูอะไรอย่างนี้พอเราเข้าไปเราก็จะมีการตรวจร่างกายค่ะว่ามีอะไรหรือเปล่าพอเราผ่านขั้นตอนนี้ไปปุ๊บเราก็จะเจอเจ้าหน้าที่คนไทยอีกค่ะซึ่งพอเราเข้าไปในสถานที่จริงๆอ่ะมันจะมีเป็นที่นั่งเยอะๆด้วยใช่ไหมคะก็จะมีคนที่นั่งรออยู่ก่อนเราแล้วเราก็จะมีเหมือนแถวสำหรับวีซ่า J1 หรือเปล่านะคะไม่รู้ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ให้เราไปต่อแถวค่ะแล้วเขาก็จะ ตรวจใบ DS 2019 นะคะทุกคนแล้วก็มี service fee ใช่ค่ะ service fee ที่มันใบ service fee ก็คือจะเป็นแบบ ใบที่เป็นตารางอะค่ะก็จะมีรายละเอียดการจ่ายค่าจากทาง กับองค์กรแลกเปลี่ยนของทางอเมริกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่ายังมีใบ service fee แล้วก็ใบ DS 2019 ที่เขาดูแล้วก็มีการใช้ รูปภาพ 2x2 นิ้ว 1 รูปพร้อมกับพาสปอร์ตตัวจริงนะคะแล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ดูค่ะเขาก็จะเช็ครายละเอียดแล้วเขาก็จะบอกว่า แล้วก็ต่อไปปุ๊บถ้าเราผ่านจากเจ้าหน้าที่คนไทยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ค่ะทุกคนซึ่งของจริงอ่ะมันจะเริ่มตอนที่เข้าไปในห้องสัมภาษณ์อีกทีนึงค่ะซึ่งตอนที่เข้าไปห้องสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ เราก็จะเจอกันต่อแถวเรียงกันเหมือนทุกคนนึกสภาพ โรงอาหารหรือว่าโรงพยาบาลเวลาเราไปที่ช่องรับยาได้ใช่ไหมคะมันจะมีการต่อแถวแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นเส้นกั้นเป็นบล็อกอะค่ะ ให้ทุกคนไปตามช่องใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คนไทยตรวจเอกสารอีกทีนึงแล้วก็ในจังหวะนั้นอะเขาอะได้ให้ตอง เซ็นใบ DS 2019 ของตัวเองอะค่ะก็คือให้เราลงชื่อใช่ไหมคะลง place ที่ตองไปก็คือตองสัมที่สถานทูตกรุงเทพตองก็เขียนไปว่า Bangkok แล้วก็ลงวัน อยากให้ทุกคนเตรียมปากกาไปด้วยนะคะก็คือแบบตอนนั้นอะตองอะไม่ได้เอาปากกาไป เว้ยแล้วก็แบบ เจ้าหน้าที่ก็คือเอายืมของพี่ไปใช้ก่อนแล้วแบบเฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่แล้วก็แบบ รีบๆเขียนนะในแถวนะตอนนั้นเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ใบเนี้ยไปยื่นให้ท่านทูตเซ็นด้วยอะไรอย่างนี้ ซึ่งพอก่อนที่จะไปเจอท่านทูตนะคะเราก็จะเจอเจ้าหน้าที่คนไทยที่จะแบบเขาจะเจอเราอยู่เหมือนช่องรับยาค่ะแล้วก็จะไปตามเป็นช่อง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 แบ่งไปซึ่งจะมีหลายช่องหน่อยนะคะประมาณ 4-5 ช่องได้ค่ะแล้วเราก็จะไปปุ๊บแล้วเราก็จะมีการ เขาจะถามประวัติส่วนตัวเราอะค่ะว่าเกิดที่ไหนหนูชื่ออะไร เกิดวันที่เท่าไหร่ เริ่มงานวันไหนบ้าง เรียนปีไหน มาจากมหาวิทยาลัยอะไร อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือ เป็นข้อมูลส่วนตัวเลยที่เกี่ยวกับการที่เราจะไป work แล้วก็เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของเรานะคะ ซึ่งในนี้เขาก็จะถามพวกข้อมูลทั่วไปแล้วเขาก็จะคีย์ข้อมูลก่อนที่เราจะไปเจอท่านทูตใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีการให้เราปริ้นลายนิ้วมือค่ะ ก็จะใช้4นิ้วนี้ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ในการปริ้นลายนิ้วมือ แล้วก็ช่องไมค์อะค่ะ ช่องไมค์ของเขาจะเหมือนกับท่านทูตเลยนะคะ ก็คือช่องไมค์อะจะอยู่ทางด้านซ้าย เราก็ต้องพูดเยื้องๆหน่อย แล้วเขาจะมีเป็นช่องที่แบบไว้รับเอกสาร แล้วก็จะมีการ ยื่นเอกสารไปให้เขาดู หลักๆเขาก็จะดูแค่พวก พาสปอร์ต DS Service Fee อะไรแบบนี้นะคะ แล้วพอเราผ่านจากเจ้าหน้าที่คนไทยแล้วใช่ไหมคะ จังหวะนี้แหละค่ะทุกคน Oh my gosh เราอะแนะนำว่าให้ทุกคนแบบ พยายาม มีสติให้มากที่สุดแล้วก็ <sighs> ใจเย็นๆนะคะ เราจะไม่ลกค่ะ คือเราอะจะเห็นคนที่สัมก่อนหน้าเราแบบใกล้ชิดมากค่ะ มากอะค่ะทุกคน ก็คือเหมือนตองต่อแถวใช่ไหมคะ เหมือนแบบถัดๆไปมันก็จะแบ่งวันที่ตองไปอะเขาเปิดแค่3ช่องค่ะ ก็คือจะมีช่องของท่านทูตที่เป็นผู้หญิง แล้วก็มีของท่านผู้ชายที่ใส่แว่นนะคะ แล้วก็จะมีท่านทูตอีกคนนึงค่ะ เหมือนตองได้ยินท่านคนที่3จะพูด <laughs> ภาษาไทยด้วยนะคะ แบบพูดภาษาไทยกับคนที่ไปสัมภาษณ์วีซ่าค่ะ ซึ่งตองก็ต่อแถวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อ้อ ก่อนหน้านั้นเขาก็จะแจกใบสิทธิค่ะ สิทธิที่เราควรรู้ก่อนไปอเมริกานะคะ เพื่อนๆก็สามารถเปิดอ่านรอๆดูได้แบบเผื่อท่านทูตถามว่า เออ อ่านหรือยัง แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาเพิ่งแจกนะตอนนั้น แต่ว่าเพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แล้วพอตอนที่เรารอคิวใช่ไหมคะทุกคน คือเราอ่ะจะได้ยินสิ่งที่เขาอ่ะพูดกับคนที่อยู่ก่อนหน้าเราอ่ะ คือช่องมันจะเป็นแบบบล็อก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 ติดกันเลยอะมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่เหมือนเรารู้ตอนแรกว่านึกว่าจะเป็นห้องแยกเงียบๆเหมือนแต่ละคนใช่ไหมคะ ไม่ค่ะทุกคน มันอารมณ์เหมือนแบบโรงอาหารห้องจ่ายยาแล้วเราก็จะได้ยินคนข้างๆอ่ะพูด หรือว่าเราอยู่ต่อแถวอยู่เราก็จะได้ยินเขาพูดใช่ไหมคะ ถ้าเขาสัมไม่ผ่านเราก็จะแบบ ตอนนั้นคือตองก็แบบ มองซ้ายมองขวาเลิ่กลั่กแล้วก็พยายามแบบก้มพื้นแล้วก็แบบพยายามตั้งสติให้ได้มากที่สุดแล้วก็แบบอีกนิดเดียวมันจะถึงคิวเราแล้วอะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะเคยอ่านรีวิวที่เจอจาก Facebook ใช่ไหมคะว่าเออเนี่ยสัมกับท่านทูตคนนี้น่าจะโดนแบบนี้คนนี้จะถามลึกกว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่าตองอะแนะนำไปว่าแบบเราไม่ควรจะจำรายละเอียดของคนที่จะถามเรานะคะ ไม่นั้นมันจะทำให้เราเกิดอาการแบบ panic อะค่ะทุกคนว่าเฮ้ยถ้าเจอคนนี้แล้วทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ ตองก็เลยแนะนำแบบว่าเออไม่ว่าเราจะเจอใครก็แบบให้แค่คิดซะว่าเราแบบ have conversation กับ คนต่างชาติคนหนึ่ง อะไรอย่างนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเราคุยมีบทสนทนาดีกว่านะคะ ดีกว่าคิดว่าแบบเราจะไปโดนสอบสวนหรือว่าอะไรอย่างนี้มันจะทำให้เราแบบ panic มากกว่าเดิมอีกอะค่ะ แต่ตองคิดว่า เออเราก็แค่คุยกับคนคนหนึ่งในเวลาแป๊บๆเขาก็แค่ถามว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนแบบก็แค่ตอบตามความจริงไป แล้วพอตองไปถึงปุ๊บท่านทูตที่ตองได้เป็นท่านทูตผู้ชายใช่ไหมคะพอคนด้านหน้าเสร็จ แล้วตองก็เดินไปแล้วตองก็แบบพอถึงจังหวะนี้ตองก็สวัสดีค่ะ ตองไหว้นะคะ แล้วก็บอก Good morning sir, how are you? แล้วท่านก็ตอบตองมาว่า I'm good, thanks. แล้วเขาก็ถามตองว่า Why do you want to join this program? อะไรแบบนี้นะคะ ตองก็ได้ตอบเขาไปว่า I would like to improve my various skill, including good communication in English, learn to live and work with others from different countries, and how to be a good leader in a real work environment that will fulfill my future career as a software engineer. แล้วตองก็บอกรายละเอียดไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบตองบอกเขาว่า Work and travel will be great opportunity that I ever had. I am sure I will gain value skill and apply it to my future career. For this program, I will be working as a lifeguard. แล้วพอจังหวะนั้นอ่ะทุกคนเขาบอกตองว่า stop, stop, stop. แล้วตองก็แบบ โอ๊ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น You have script? เขาก็ถามตองแบบนี้ว่า Oh my god ชิบหายแล้ว คือทางเจนตองอะบอกว่าให้เตรียมคำตอบมาที่แบบให้มัน relate กับสิ่งที่ตองเรียนนะว่าแบบอนาคตจะเอา skill ใหม่ๆที่เราต้องการจากอเมริกามาใช้ทำอะไรกับอาชีพในอนาคตของเราใช่ไหมคะ เพราะว่าตองอะอยู่ปี 3 แล้ว แล้วตองก็เตรียมคำตอบ plan หลังจากจบมาด้วยก็เตรียมเอกสารมาเยอะมากเลยค่ะทุกคนเพื่อแบบมาปิดจุดบอดตัวเองนะเพื่อมา prove ว่าตัวเองอะจะกลับมาประเทศไทยแน่นอน แต่ท่านก็แบบ stop, stop, stop แล้วตองก็ตอบไปว่าyes, I prepared my answer. แล้วเขาก็เหมือนแบบแต๊ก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 อ๋อเวลาพูดอะค่ะทุกคนพยายามพูดให้อยู่กับติดกับไมค์ด้านซ้ายที่ตองบอกตอนแรกใช่ไหมคะเพื่อให้เขาได้ยินเรา คือเขาอะ eye contact กับเราตลอดเลยเว้ยคือเขามองเราแล้วตองก็มองเขาแล้วตองก็แบบเชี่ยตอนนั้นคือตกใจมากแล้วว่าตุ๊บแน่ๆเลยอะเพราะเขาบอกว่าให้ stop ขนาดนั้นอะตองก็เลยแบบDo you have any question? You can ask me. I can answer all what you want. อะไรแบบนี้นะคะ ตองก็พยายามบอกไปว่า เออ ตองอะตอบคำถามอื่นได้นะ อะไรอย่างงี้ คือมันก็แบบเราก็เตรียมคำตอบมาก็จริงก็ยอมรับไปตามความจริงเลยค่ะ ใช่ค่ะ หนูเตรียมคำตอบมาเพื่อตอบท่านทูตค่ะ หนูซ้อมมาอย่างดีมากๆ ซึ่งท่านก็ถามคำถามอื่นเลยนะคะว่า Why do you want to work as a lifeguard ทำไมถึงอยากไปทำงาน lifeguard ตองก็บอกว่าตองอ่ะ คราวนี้ก็เราอ่ะตัดสคริปต์ที่เตรียมมาทั้งหมดเลยนะคะ ตัดคำตอบที่เตรียมมาก็บอกไปตามความจริงแล้วว่า I like to swimming and I think this job is good and suits me ก็ตอบแค่นี้เลยค่ะ ตอบสั้นๆว่าก็อ๋อหนูชอบว่ายน้ำค่ะ แล้วก็คิดว่าอาชีพนี้มันน่าจะแบบ is fun thing แล้วก็น่าจะสนุกแล้วก็เหมาะกับเราอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ถามว่า where will you go ตองก็บอกว่า I will go Nashville, Tennessee แล้วท่านก็แบบเหมือนมี reaction กลับมายิ้มอีกครั้งนะคะ ซึ่งตอนนั้นตองก็แบบใจชื้นโอเค อย่างน้อยเขาก็เริ่มยิ้มกับเรา <laughs> แล้วเขาก็แบบเออ Nashville ก็เป็นเมืองที่ดีนะ มีอะไรสนุกสนุกเยอะเลย แล้วเขาก็ถามตองเห็นว่า what is fun thing you would like to do in America นะคะ ก็คือไปอเมริกาอยากทำอะไรสนุกสนุกที่สุด แล้วตองก็ตอบแบบคราวนี้ตองคิดว่าท่านคงไม่อยากรู้แล้วแหละท่านก็คงรู้อะค่ะว่าเราเตรียมคำตอบมาแน่ๆ ตองก็เลยบอกไปว่า เออตองอะอยากไปดูไลฟ์คอนเสิร์ตกับเพื่อนที่อเมริกา แล้วก็อยากลองใช้ชีวิตการเป็นวัยรุ่นอเมริกันสักครั้งอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าได้ดูจากแค่ Netflix ก็เลยอยากลองไปแบบประสบความรู้สึกจริงๆว่าถ้าไปจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ตองก็บอกไปตอบตามความรู้สึกจริงๆ แล้วก็แบบท่านก็อ๋อโอเค แต่ท่านอะไม่ได้ถาม plan หลังจบของตองเลยนะคะ ว่าจะกลับมาจะทำอะไรใบ recommend ที่เตรียมไปคือไม่ได้ใช้เลยค่ะ ไม่ได้ขอดูเลยเลย แล้วอยู่เขาก็บอกว่าโอเค have a good time, your visa is approved, put your finger on ตึ๊ดให้ปริ้นลายนิ้วมือ แล้วก็ท่านก็ถามว่า อ่านใบสิทธิหรือยังตองว่าอ๋อ yes, I read it แค่นั้นเลยค่ะทุกคน ใช่ ทุกอย่างมันก็คือแบบ your visa is approved แล้วก็พอถึงตอนนั้นนะคะ เราก็ได้มีการยื่นใบพาสปอร์ตใบ DS 2019 service fee แล้วท่านคืนแค่มาแต่รูปนะคะ ให้เรา แล้วท่านก็บอกว่าเออ เดี๋ยวจะส่งไปทางไปรษณีย์นะ แล้วก็ have a good time แล้วตองก็แบบบอกโอ้ thank you ขอบคุณค่ะ แล้วก็แบบออกมาด้วยความรู้สึกที่แบบช็อกอะทุกคน อุ้ยผ่านแล้วเหรอ คือตอนแรกอะตองอะใจเสียมากๆเลยนะคะ คิดว่าแบบ อาจจะไม่ได้แล้วอะอะไรงี้ เออ แล้วพอแบบวีซ่า approve ก็คือโล่งใจแล้วตองอะก็เดินออกมาจากห้องนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตองน้ำตาไหลหน้าสถานทูตค่ะ คือมันแบบเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราฝันใช่ไหมคะ แล้วก็คิดว่า เออ เราทำได้แล้ว ทำได้สักทีอะไรอย่างนี้ ซึ่งตองเป็นแบบอยู่ปี 3 เราจะบอกสถานะก่อนเลยนะคะว่าตองอ่ะไม่เคยไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ไม่เคยไป USA หรือไปประเทศอะไรเลยมาก่อน มันเลยทำให้พาสปอร์ตเราขาวอะค่ะ คือท่านก็คงรู้แหละอ๋อไม่เคยไป แสดงว่าแบบอยู่ปี 3 ด้วย เหมือนเขาน่าจะมีข้อมูลเรามาจาก DS อยู่แล้วอะค่ะ DS ที่เรากรอกไปว่าแบบ คือตองอะกรอก briefly ค่อนข้างยาวเลยนะคะ ก็คือบอกหมดเลยว่าเรียนอะไรที่ไหน ทำไมถึงอยากเข้าร่วมโปรแกรม แผนหลังจบคืออะไร คือตองแบบกรอกไปประวัติไปทั้งหมดแล้วอะค่ะ ก็อยากแนะนำ trick ให้เพื่อนๆก็คือ ตอนที่เราไปอะค่ะ เราควรมี eye contact ตลอดเวลานะคะ ก็คือการจ้องแบบมีอารมณ์ร่วมกับเขาเหมือนที่เรากำลังพูดนะคะ ท่านก็คงรู้สึกไม่ดีเหมือนกัน ถ้าเราแบบมัวแต่หลบตาหรือว่ามองแต่ก้มต่ำลงพื้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็การที่เราพูดให้ชัดกับไมค์ที่อยู่ด้านซ้ายอะค่ะ นี่ก็คือเราใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีท่านจะเห็นเราแค่ส่วนนี้ค่ะ ครึ่งตัวนะคะ เราก็จะเห็นท่านเยื้องไปปุ๊บ แล้วเขาจะเห็นเหมือนอารมณ์คนพิมพ์งานนะคะ และนี่ก็คือเรา แล้วเขาก็จะได้ยินเราด้วย แล้วเขาก็จะมองเราไปด้วยนะคะ แล้วก็คือพยายามพูดให้อยู่ตรงส่วนสูงประมาณ 162 ไมค์อยู่กับประมาณปากพอดีเลยค่ะ ก็เลยพูดให้เสียงดังฟังชัดชัดเจน แล้วก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มทะลุแมสค่ะทุกคน แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยิ้มทะลุแมสเข้าไปก็คือแบบเกิดปัญหาอะไรก็คือยิ้มไว้ก่อน แล้วก็คือพยายามมีสติอะค่ะ ก็คือ อยากให้ทุกคนคิดให้ว่าแก้ปัญหาให้ได้ตอนนั้น ก็คือไม่อยากให้ปล่อยให้แบบ dead air อะไรเลย ก็คือมีอะไรพูดไปได้ก็พูดไปก่อน แก้สถานการณ์ให้ดีที่สุด เพราะว่าเขาคงไม่อยากให้เราแบบตอบตามสคริปต์ แต่ตองอะเตรียมมาตามที่เจน brief ว่าควรตอบให้ relate กับอาชีพที่เรียนนะ ควรตอบให้แบบมีว่าจะกลับมาทำอะไรแผนนู่นนี่นั่น แต่พอเอาจริงๆอะท่านไม่ถามเลยค่ะ ต้องคิดว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าจะเจออะไร อยากให้ทุกคนแบบมีสติ แล้วก็ไม่อยากให้โฟกัสว่าเราจะได้คนไหน เพราะถึงเวลาจริงๆเราเลือกไม่ได้ค่ะ ช่อง3อาจจะเสร็จก่อน เราอาจจะไปช่องนู้น แต่ถ้าเราเจอช่องท่านทูตผู้หญิง อาจจะเสร็จก่อน เราก็ต้องไปด้านนู้น แล้วก็เราต้องมีสติกับตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ยินจากคนข้างๆพูดด้วยเหมือนกัน ก็อยากให้เราแบบ concentrate กับตัวเองกับสิ่งที่เจอ เราจะได้แบบพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือทุกคนมีสคริปต์นั่นแหละค่ะทุกคน ใครจะไม่เตรียมตัวไว้บ้างก่อนไปสัมวีซ่าใช่ไหมคะ เพราะว่าโครงการนี้เราไม่ได้ไปฟรีนะคะทุกคน เราเสียเงินไป ซึ่งเราก็อยากทำให้ดีตั้งแต่ครั้งแรกถูกไหมคะ ใช่ ซึ่งแบบประสบการณ์ที่ตองเจอก็ประมาณเท่านี้ สิ่งที่ตองเตรียมตัวไปก่อนใช่ไหมคะ ก็คือตองเตรียมคำตอบไปค่ะ แต่ว่าพอจริงๆก็ไม่ได้ใช้ ตองก็เลยอยากให้เพื่อนๆแบบ ไม่อยากคิดไปก่อนว่า เออ เราจะ ถ้าไม่ได้อะไรแบบนี้ คือตอนแรกอะตองคิดว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างนี้ แค่แบบทำเต็มที่ไปก่อน แล้วก็กะว่าแบบ ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะให้โอกาสตัวเองอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆอะไม่อยากให้แนะนำให้ทุกคนคิดแบบนี้เลยว่าตัวเองจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันจะทำให้เรา รู้สึกไม่ดีก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ก็อยากให้คิดว่าทำเต็มที่ไปก่อนพอตอนเช้าใช่ไหมคะ ตองก็บอกกับตัวเองว่า เราทำได้นะ ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดไปก่อน เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน แล้วก็ มีความสุขเข้าไป พยายาม ยิ้มกับตัวเองนะคะว่าไม่เป็นไรหรอกทำได้แหละ <laughs> แบบอยู่ปี3ก็คง ไม่โดนอะไรมากหรอกมั้งก็กลับมาเรียนอะไรงี้ ก็อยากให้ทุกคนคิดโผล่ไปก่อนนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองจะเตรียมไปค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆกรอก DS-160 ด้วยตัวเองนะคะ เราจะได้จำคำตอบได้จำรายละเอียดทั้งหมดได้ ถ้าเกิดเผื่อในกรณีฉุกเฉินที่เขาถามอะไรที่เราแบบ ไม่รู้อะไรขึ้นมา นี่ก็เป็นสิ่งที่ตองเตรียมแล้วก็สิ่งที่ตองเจอทั้งหมดนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับเพื่อนที่จะใกล้ๆสัมวีแล้ว หรือว่าคนที่จะกำลังดูคลิปนี้อยู่ขอให้โชคดีกับการเตรียมสัมวีซ่านะคะ ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังจนจบ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปที่ เตรียมตัวบินอีกทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย